สวัสดีครับท่านผู้ชมไม่ว่าใครใครวันนี้ผมจะพูดเรื่องประชาธิปไตยอย่าเพิ่งว่าไม่เหมาะสมแตกตื่นกันใหญ่ถือเป็นการเปิดสวิตช์ของพลเมืองรุ่นใหม่
ประชาธิปไตยที่ครูสอนทั้งคาบคือการปกครองที่ถือเสียงข้างมาก ทั้งการเลือกตั้งหรือการตกลงใดๆก็แล้วแต่ยึดถือประชาธิปไตยเป็นใหญ่
ประธานนักเรียนผู้ใหญ่บ้านสสที่เราเลือกกันมีเบอร์1เบอร์2ทุกคนมีสิทธิ์เลือกด้วยความชอบธรรมผลสรุปออกมาก็ยอมรับร่วมกัน
ในหนึ่งชุมชนก็มีหลายๆชีวิตก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีหลายความคิด เพราะความคิดคนมันย่อมมีความแตกต่างให้ประชาธิปไตยเป็นเหมือนแสงสว่าง
ผมไม่เห็นด้วยกับคุณ คุณไม่เห็นด้วยกับผม เราก็ควรพูดคุยกันด้วยเหตุผล การใช้กำลังมันคงไม่ใช่ทางออกให้ประชาธิปไตยมันเป็นเหมือน
คำตอบให้มันเป็นเรื่องราวของทุกช่วงวัยเพราะว่าวันเวลามันจะเลยล่วงไปมาร่วมกันส่งต่อสังคมที่ดีประชาธิปไตยที่มีทุกคนมีมันที่ใจ